สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นความรักราศีเมษประจำเดือนธันวาคม 2020 นะคะ ราศีเมษวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจค่ะ Instagram สำหรับครอบครัวเราท่านใดสนใจอยากจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคลก็เข้าไปกดติดตามได้นะคะผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะ แต่ละชิ้นก็ค่อนข้างที่จะมีจำกัดอยู่พอสมควรค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง รับชมควบคู่ได้เลยทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมอยู่นะ แล้วก็ตามแบบของ Channel เรานะคะ รับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์ควบคู่ได้เลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในทุกๆประเด็นด้วยกันเลยนะ คู่ที่เป็นประเด็นโสดไม่ชัดเจนคนมีคู่ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ขอทราบ Main Energy ของราศีเมษค่ะ ประจำเดือนธันวาคมนะ โอเค Main Energy เป็น Nine of Cups การ move on หรือว่าการ reunion นะคะ reunion หมายถึงการกลับเข้ามา การปรับความเข้าใจ การพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ New Love นะคะ Energy ค่อนข้างเด่นชัดมาก เอาละไหนเรามาดูหน่อยนะ ขอทราบ Energy Main Energy คู่ที่เป็นประเด็นนะ ความรักที่เป็นประเด็น โอเค ดีมาก คนโสด ขอ Main Energy คนโสดค่ะ ขอ Main Energy สถานะไม่ชัดเจน สุดท้ายคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย เอาละ Energy ด้านหลังเป็น Four of Swords ว่าด้วยเรื่องของการใช้ความคิดเนาะ การตื่นรู้ ความเข้าอกเข้าใจในสถานการณ์ เอาละ Romance Angel อยากจะบอกอะไร Archangel ค่ะ Unicorn Oracle และสุดท้าย Master Unicorn อยากจะบอกอะไรคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย โอ้ Let go of control issue นะ ช่วงเวลาเดือนธันวาคม ไม่ว่าคุณมุ่งหวังตั้งใจจะทำอะไรนะ อย่าหยุดเด็ดขาด มุ่งหน้าต่อไป ก้าวเดินต่อไปนะ เพราะว่าในท้ายที่สุดคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ เห็นไหมคะ energy ของ balance นะ สิ่งใหม่ๆ หรือว่าสิ่งดีๆ หรือว่าความยุติธรรมในความสัมพันธ์ทั้งหมด สิ่งที่คุณควรจะได้รับ คุณก็จะได้รับนะ Energy ออกมา water อู้ energy เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำค่อนข้างสูง energy เนี้ยออกมาบอกว่าให้คุณนะคะ มีความสุขเติมเต็มความสุข แล้วก็เติมเต็มความสงบในจิตใจเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะ receive คือการยอมการรับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับแล้วมันเป็นของคุณมานานแล้วนะคะ energy เป็นประมาณนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ คู่ที่เป็นประเด็นนะ Energy คุณเป็น Knight of Cups และ Eight of Pentacles มองดูโดยรวมคุณทั้งคู่อาจจะยังตัดความรู้สึกที่มีให้กันและกันไม่ขาดเนาะ ยังคงมีความรู้สึกคิดถึงความผูกพันยังมีอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอดู energy ตัวคุณค่ะ แล้วเป็น The Sun สวยมากๆเลย คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น ขอดูตัวใครคนนั้นหน่อย Energy เขาคนนั้น อันนี้ดีดขึ้นมาขอดูหน่อย อู้ The Lover มองดู story จบสวยนะ ตามพลังงานการ์ดถ้าใครรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไปดูที่คนโสดเนาะ เพราะ Energy นี้สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ คุณมีทั้ง The Sun และ The Lover มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ กลับมาปรับความเข้าใจ เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะมันมีความรักอยู่ตรงนี้ คุณทั้งคู่มีความผูกพันกันนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปทิศทางที่ดีเหมือนเป็นการเริ่มต้นรักครั้งใหม่ ดังนั้น Energy ออกมาบอกว่าให้ก้าวต่อไปได้เลย การกลับมาพูดคุยกันหนนี้ สิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับจากคนคนนี้ เขาจะต้องเป็นฝ่ายหยิบยื่นให้ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุข แล้วก็เตรียมรับสิ่งดีๆ ที่คุณควรจะได้รับสักทีหนึ่งนะ มีเกณฑ์การปรับความเข้าใจบางท่านปรับความเข้าใจกันไปแล้วล่ะนะ บางท่านรอคอยการได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ แล้วก็ไปทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนเป็น new love เลย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู future กันสักนิดหนึ่งนะ ขอทราบ future love ค่ะ Future Love เป็น Five of Swords อะไรที่มันไม่สบายใจไม่สบายอกไม่สบายใจก่อนหน้านี้ มองดูโดยรวมแล้วคู่ของคุณและตัวคุณอาจจะตัดออก เพื่อที่จะพยายาม move on แล้วก็ทำความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้ให้มันดีมากยิ่งขึ้น คุณทั้งคู่เติบโตค่ะ เรียนรู้เติบโตเข้าอกเข้าใจ เห็นไหมคะว่ายังมีกันและกันอยู่นี้ แต่มันเต็มไปด้วยความเข้าใจเนาะ มันไม่ได้เป็นการกดดันบีบคั้นเหมือนเมื่อก่อนนี้นะ มันคือความรักที่ปล่อยวางเข้าอกเข้าใจสบายๆ แล้วก็ให้ทุกอย่างลื่นไหลเป็นไปตามสถานการณ์ความเป็นจริงนะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนโสดบ้างนะ คนโสด Main Energy ของคุณคือ Knight of Cups และ Eight of Cups คนโสดคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะ แต่ในเร็วๆนี้มองดูว่าคุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่เป็นชาวธาตุน้ำนะ เขาอาจจะเข้ามาในลักษณะที่เป็นคนเยียวยาหัวใจทำให้คุณรู้สึกดีในเรื่องราวของความรักอีกครั้งนะคะ เอาละขอดู energy จะมีใครเข้ามาไหมไหนขอดูหน่อย โอ้ เหมือนมีคนคุยแล้วนะคะสำหรับคุณคนโสด มีคนคุยคุยมีคนดูดูอยู่แล้ว อาจจะมากกว่าหนึ่งสำหรับบางท่าน ถ้าใครยังไม่ได้เจอเร็วๆนี้คงจะได้เจอจากงานรื่นเริง งานสังสรรค์ สัมมนาจัดเลี้ยงประชุม เพื่อนแนะนำให้รู้จักคนในครอบครัวแนะนำให้คุณทั้งคู่ได้รู้จัก หรือคนในครอบครัวเนี่ยชักพาให้คนคนนี้ได้มาเจอคุณหรือเพื่อน หรือการที่คุณได้ไปติดต่อประสานงานหรืองานอะไรต่างๆนานาเนี่ยงานมงคล งานสัมมนาทุกสิ่งทุกอย่างประชุม meeting เนี่ยคุณจะได้เจอ หรือบางท่านได้เจอแล้วนะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคุยคุยกัน คือคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกดีจนกล้าที่จะเปิดใจอีกครั้ง แต่หมายถึงคุณก็ยังไม่ได้เต็มร้อยนะ คุณก็จะเหมือนกับใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปในการศึกษา จะมีคนเข้ามาให้คุณดูใจนะ มีทั้งชาวธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการเลือกและตัดสินใจ คุณจะต้องตัดสินใจทำเพื่อตัวคุณเอง เพราะในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น คุณจะได้พบเจอความสัมพันธ์แบบที่มันเท่าเทียม สบายอกสบายใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรนั่นเอง เอาละ Future Love ของคุณเป็นยังไงนะ คุณคนโสด Future Love คุณยังเหมือนเดิมเลยเป็น Four ครับ ยังลังเลอยู่ก็ไม่เป็นไร เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจเลือก แต่ถ้าใครบางคนยังไม่ได้เจอก็นับจากนี้ 4 เดือนขึ้นไป ระหว่างนี้ถ้ามีใครเข้ามาผู้อ่านมองดูว่าไม่น่าจะใช่ คุณอาจจะตัดสินใจตัดออก เพราะยังไม่ใช่เป็นตัวจริงสำหรับคุณนั่นเองนะ ตัวจริงของคุณถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีความลงตัวในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะการพูดคุยการสื่อสารความชัดเจน รายละเอียดในความสัมพันธ์มันจะดีมากๆ ก็เตรียมรับสิ่งดีๆ เตรียมรอรับคนที่ใช่ดีกว่านะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนดูซิเป็น Main Energy Nine of Cups และ Page of Swords คุณมีเกณฑ์การ ตัดสินใจที่จะ move on ตัดสินใจที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆเพื่อตัวคุณเอง แต่ไม่แน่ว่าคนคนนี้อาจจะมีความเป็นได้ว่าอาจจะพยายามหาทางพูดคุย เพื่อที่จะดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตนะ เพราะ energy ของ reunion อยู่ตรงนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะ ดู energy ตัวคุณตัวเขาสักนิดหนึ่ง โอเค energy สวยค่ะ ขอดูตัวเขาค่ะ ตัวเขาเป็น The World มองดูแล้ว ผู้อ่านมองดูว่าตัวเขาน่าที่จะรู้นะ เหมือนคุณกำลัง move on กำลังเคลื่อนตัว เหมือนคุณกำลังตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวคุณเองนะ การพูดคุยคุณอาจจะคุยกับเขาน้อยลง แต่เขาจะเริ่มคุยกับคุณเยอะขึ้น The World ออกมาบอกว่านับจากนี้เขาจะเปลี่ยนไปเนาะวังวนเดิมๆ circle เดิมๆจบลงแล้ว มีเกณฑ์ว่าเขาจะชัดเจนในความสัมพันธ์ ในระดับที่คุณรู้สึกพึงอกพึงใจในระดับที่เหมือนคุณได้รับเหรียญนะคะอยู่ในมือแล้ว มันเหมือนกับเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งเป็นสิ่งดีๆที่เขาพยายามเสนอให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วมองดูว่าคุณก็จะรับโอกาสนั้นไว้ เพราะ energy ของผมบอกว่ามันเหมือนเป็นการค่อยๆเริ่มต้น มันยังไม่ได้มีแผลยังไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น ความรู้สึกอยู่ในระดับกลางๆ ดังนั้น การที่ได้ชัดเจนกันในอีก step หนึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีให้ก้าวต่อไปพยายามรักษาระดับความสัมพันธ์ให้มัน balance คงที่อย่าให้มากไปน้อยไปนะคะ แล้วก็ให้ keep ความสัมพันธ์แบบสบายๆ แล้วก็เตรียมรับสิ่งดีๆที่คุณคู่ควรนะ เตรียมรับหัวใจดวงนี้ไปได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมัน complete ตามที่ผู้อ่านบอกนะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ในทุกครั้งผู้อ่านจะบอกเสมอเลยว่าในช่วงเริ่มรักต้องใช้สติให้มากๆเลย อย่าใช้ความรู้สึกเยอะ เพราะความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันจะทำให้เราอึดอัด ต่อเมื่อแต่งงานใช้ความรู้สึก เพราะเราต้องเข้าอกเข้าใจคู่รักของเราถูกไหมคะ ตรงนี้ขอให้ใช้เหตุใช้ผลในการ communicate แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรไปไกลถึงตรงนู้นกี่ปี คิดแค่วันนี้ทำให้ดีที่สุดเป็นพอนะ เอาละ future love อยากจะบอกอะไรคุณ เอาละ Nine of Swords อนาคตข้างหน้าอย่างที่ผู้อ่านบอก มันจะต้องมีเกณฑ์การเรียนรู้ การพูดคุย ขยาย Nine of Swords ค่ะ ในวันข้างหน้าจะต้องมีการควบคุมการสื่อสาร การ communicate ให้เข้าอกเข้าใจ ทีนี้ Five of Swords กับ Nine of Swords ออกมาบอกว่าคู่ของคุณมันจะไม่มีดราม่า ถ้า ใช้เหตุใช้ผล มันไม่มีดราม่าทางความรู้สึกไม่มีดราม่าทางความไม่ชัดเจนนะทุกอย่างมันจะเคลียร์ในความสัมพันธ์แล้วมันจะลงตัวแล้วมันจะไปต่อได้สำคัญอย่างที่ผู้อ่านบอกมีสติมีเหตุมีผลเข้าไว้สามารถที่จะเข้มแข็งนะคะอยู่บนหนทางของการที่เรียกได้ว่าเพิ่งเริ่มที่จะชัดเจนเนาะดังนั้นเอที่อยากบอกว่าไม่ต้องเร่งเกมเพราะจะทำให้คุณเหนื่อย นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่าเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้าง เมเนจีเป็น Knight of Cups และ The Hierophant แน่มีเกณฑ์การวางแผนการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่อยู่หรือเปล่าเนาะคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณเร็วๆนี้ซึ่งคุณก็รู้แหละว่ามันคืออะไรประมาณนี้เขาอาจจะเกริ่นๆบอกคุณก่อนกันแล้วก็ได้นะว่าเขาอยากจะมั่นกับคุณอยากจะได้สานสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานหรือว่าอยากจะพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรประมาณนี้เพราะ Hierophant มันเป็นที่ของการทำอะไรให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมมองดูคุณทั้งสองคนอาจจะมีเกณฑ์พูดคุยกันเรื่องอนาคตแล้วก็เป็นไปได้นะ เอาล่ะขอดูตัวคุณหน่อย โอเคคุณเป็น Queen of Pentacles นั่นหมายความว่าอะไรที่มุ่งหวังตั้งใจอ่ะ คุณจะได้รับชัยชนะเร็วๆนี้แล้วนะดูสิคะเอจี้การสร้างครอบครัวเยอะมากกรี๊ดให้หนักมากนะคะถึงเวลาที่คงจะต้อง work on your relationship แล้วล่ะก้าวต่อไปได้เลยไม่ต้องกลัวเพราะว่าแผนการที่เตรียมวางไว้มันจะสำเร็จเร็วนี้การมั่นหมายการสร้างครอบครัวการเงินนะคะในการที่จะมีชีวิตครอบครัวใหม่มันกำลังจะดีมากๆมีเกณฑ์การจดทะเบียนสมรสด้วยสำหรับบางท่านเรียกได้ว่าครบสูตรอะมั่นสมรสจดทะเบียนอะไรประมาณนี้บางท่านจะได้เจอแบบตามสเต็ปทีเดียวนับจากนี้ไหนดูซิ ว่าอ่านให้3เดือนขึ้นไปถึง5เดือนมีเกณฑ์นั้นนะคะแต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมจะเป็นช่วงเดือนที่ดีมากๆคือได้พูดคุยกันหาทางลงว่าตกลงจะจดทะเบียนก่อนหรือแต่งก่อนหรือทำอะไรก่อนก็เตรียมรับสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดนะคะในเร็วๆนี้นะคงจะมีข่าวดีสำหรับบางท่านนะเอาล่ะ ฟิวเจอร์อยากจะบอกอะไร โอเค เอาล่ะคงมีเกณฑ์การจะต้องปรึกษาหารือพูดคุยกันเนาะในเรื่องอนาคตค่อนข้างเยอะทีเดียวนะต้องคิดต้องตกผลึกเรื่องการย้ายถิ่นฐานด้วยการแต่งงานการย้ายครอบครัวที่อยู่เต็มไปหมดเลยในวันข้างหน้าที่คุณจะต้องเผชิญร่วมกันนะ เอาละในท้ายที่สุดการพูดคุยขออย่างเดียวว่าให้คุยกันอย่างมีเหตุผลเรื่องอนาคตนะอย่าเอาแต่ใจกันและกันแล้วก็อย่างหงุดหงิดเนาะเวลาที่อะไรมันไม่ลงตัวค่อยๆหาทางลงกันไปในแต่ละวันเพราะยังไงแผนการหรืออนาคตเป็นเรื่องใหญ่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนฝากไปนิดนึงถ้า คุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากๆบางคู่อาจจะมีการคุยกันคู่ของคุณหรือตัวคุณอาจจะขอให้ ใช้วิธีอยู่ก่อนแต่งหรือว่ามีความสัมพันธ์ทางกายกันก่อนแต่งเนี่ยถ้าคุณรู้สึกอึดอัดยังไม่พร้อมตรงนั้นคุณบอกเขาได้นะด้วยเหตุด้วยผลเขารอได้เนาะอย่าตามใจและทำให้ตัวคุณเองทุกข์ใจนะคะแต่ถ้าเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะอย่างนั้นก่อนก็แค่ป้องกันไว้นะคะคุมกำเนิดไว้เท่านั้นเองทุกอย่างก็จะเป็นไปตามครรลองนะรักและเป็นกำลังใจให้ราศีเมษในทุกๆสถานะนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ